สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม ครับผม ได้เวลาปิดแล้วครับ ดินซุ่มอยู่เด้อพุ่นนะครับ นะ ได้เวลาปิดปุ๋ยแล้ว ฝนเซาแล้วครับ ฝนเซาแล้ว ครับผม ปิดก็บ่ยากครับ ปิดปกติคือคนอื่นเขาปิดแหละครับ <laughs> ปุ๊บ ปิดกะ ครับผม เอาลองนี้แล้วกัน นะครับผม ปุ๋ยมันก็ละลายตามสภาพของมัน อันนี้นี่เป็นคือตัว เป็นตัวปรับสภาพดินที่เขาแถมมาให้อะครับ แล้วก็ยู้ปิดครับผม กระจายทั่วครับ ครับผม ที่เก็บความชื้นไว้ให้ ถามว่าใส่แบบนี้มีข้อดีจั่งใด มันอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือนกับมีนา เมษา พฤษภา ใส่เบิดไปสี่สอบครับ เบิ่งครับผม ปุ๋ย มาผมก็กวาดปิดไว้ครับ สำหรับคนที่ว่า คือมันคือขยันแท้ สำหรับคนที่ถามมา มันเป็นเวียกเป็นงานครับ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง คันเจ้าขี้คร้านเจ้าก็ส่ำนั่นแหละครับ ได้ส่ำนั่นล่ะ ผมบ่อยากเว้าหยังหลาย เว้าไปมันก็บ่ดี นะครับผม ลงมา เรียบร้อยครับ ปิดให้สนิทครับ ครับผม ปุ๋ยมีหลายยี่ห้อครับ ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็มีความแตกต่างกันไป ครับผม ปีนี้ผมใส่ของกรกฎครับ มันมีตรงข้อดีคือตรงปรับสภาพดินนะครับ มันมีแถมมาให้พร้อม ครับผม นี่เห็นเป็นเม็ดบ่ครับ ยังเป็นเม็ดอยู่ นี่คือสภาพปุ๋ยมันเปื่อยแล้วครับ ปุ๋ยอะ เปื่อยแล้วครับ คลุมไว้ครับ ปิดไว้ครับ มาครับ ปิดครับผม เอาใบยางละปิดไว้ครับ เก็บความชุ่มชื้นครับ อันนี้ก็ถึงคิวเปิดยางเลยเด้ครับ อันนี้ ครับผม เปิดยาง เปิดยางตัวที่ปิดไว้อะครับ เพราะว่าแต่กรีดยางผ่าแล้งก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยครับ ก็ดีสุด บางคนก็บอกว่าบ่ใส่ก็ได้เด้อล่ะ ก็แล้วแต่เขาเจ้าครับ เพราะว่าคันบ่ใส่นี่ มีความเสี่ยงที่หน้ายางที่ตาย เพราะขาดปุ๋ยมากครับ ตายเพราะขาดปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยใส่บางคนใส่ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือน <coughs> กันยา บางคนก็ตุลา บางคนได้ใส่แต่เดือนพฤษภาพุ้นของปีที่แล้วพุ้น ก็ยังบ่ได้ใส่เพิ่ม ครับผม ก็ยังบ่ได้ใส่เพิ่ม มันก็ต้องทำใจธรรมดา ครับผม แล้วเมื่อมีการใส่เพิ่ม ที่ก็กวดมาปิดครับ ครับผม ปิดไว้ ครับผม ถามว่ายางสิออกดีบ่ เดี๋ยวผมเปิดกรีดให้เบิ่งครับ กรีดให้เบิ่ง กรีดยางผ่าแล้ง เสียดายปุ๋ยไป มันบ่คุ้ม สำหรับคนที่ถามมาในเขาทำนานี่ ผมก็สิบอกว่า เจ้ากรีดยางรอบเดียวเจ้าก็ได้ค่าปุ๋ยคืนแล้ว เข้าใจบ่ เจ้าบริหารงานให้เป็น บ่แม่นข่อยนั่นดอก ข่อยฮู้อยู่เนาะ ว่าสิเกิดหยังขึ้น คันยางขาดปุ๋ยแหม นี่นะ มาปุ๊บ เคลียร์มา ปิดครับ ปิดปุ๋ย แล้วก็ได้ฉีดใบยางครับบัดนี้ <laughs> คิวยาวต่อเลยงาน บ่กรีดว่า โอ้ บ่ฟ้าวกรีด ฉีดใบยางแล้วก่อน เพราะงานหลักเลย ฉีดใบยาง สำคัญก็ใส่ปุ๋ยอีก เพราะคันลาแป้งลงมีงานเข้าแน่ นะครับผม คุณนะครับ ใบยางผมหนาบ่ ไปสองเทื่อยังฮอดพื้นอยู่ มีเฮ็ดคูกันปุ๋ยไว้ น้ำมันเลยขังครับ น้ำมันเลยขัง นี่ครับ คูกันปุ๋ยของผม โอ้ ขนดินมาจากไฮ่จากนา หม่องใดเป็นทรงโนนแหน่ ผมก็ไปขุดมาใส่ ใส่รถเข็นยางนะครับ ผมเข็นยาง ผมเข็นเองเลย ผสมเข็นได้เบิดทุกอย่าง ครับผม เข็นได้เบิดทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยวก็ปิดไว้ครับ นี่ ปิดไว้ครับ นี่นะ อย่างนะ ปิดไว้ เดี๋ยวผมสิเปิดอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแหละครับ ใบยางเขียวก็เปิดแล้วครับ ตอนนี้ปิดไว้ ครับผม ปิดไว้ เดี๋ยวใส่ตัว ยาฆ่าเชื้อรา บ่มีฮอร์โมนมาทาไว้ก่อนครับ มันสิเป็นงานนี่แหละครับ ต่อจากฉีดใบยางนี่นะครับ มาทาไว้ ไว้อาทิตย์หนึ่ง คงจะได้เวียกเพิ่มขึ้นอยู่ดอก อาทิตย์หนึ่ง แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะครับ อาจจะบ่ได้เงินใช้ เพราะคันปิดยาง หาจนใบแก่พุ้นละ ว่าจะได้เปิดเต็มที่มันแน่ คันหว่านนี่นะครับ คันหว่านนี่ปุ๋ยบ่ฮอดพื้นนะครับ มาค้างอยู่ใบยางครับ เพราะน้ำบ่พอ มันต้องตกแฮงกว่านี้ครับ น้ำบ่พอ คันหว่านนะ คันหว่านสำหรับคนที่สิหว่าน มาปุ๊บก็ใส่ครับผม เรียบร้อยครับ เมื่อคืนนี้ก็แทบสิบ่ได้นอนพุ้นดอกครับผม ได้นอนมัน 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ย เมื่อยแล้วก็นอน พักผ่อน เดินทาง โอเคครับผม ขอบคุณครับ แค่นี้แหละเนาะ